วันที่ 3 กันยายน 2565 นายปราโมทย์ ฉันทมิตร์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองละลอก พร้อมด้วย นายประพันธ์ ภูมิวารินทร์ นายปัญญา แก้วรักษ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองละลอก นายสมศักดิ์ ผลงาม เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองละลอก นายกุศล ขุนเพ็ชร รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองละลอก นายปัญญา แซ่เตียว สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองละลอก หมู่ที่ 1 ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ข้าราชการ พนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลหนองละลอก ร่วมทำบุญตักบาตรในเทศกาลเข้าพรรษา ณ วัดดอนจันทน์ หมู่ที่ 1 อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง